พรุ่งนี้มันจะง่ายนะพ่อนะวันเกิดคุณแม่ครูมันจะง่ายวันเกิดคุณแม่ครูผูกแขนให้ด้วยนะจะบอกให้
ผูกแต่แขนเลย
ผูกแขนกับใช้ปัจจุบันแต่นั่งแล้วผู้รักหาได้ถือไป จะถือชื่อนะเถอะ ผูกได้แขนมาทางบ้าง ลูกใครก็ดีก็รู้ แขนมาเดียวลูกแขนมา แล้วเกิดมาเดียว แล้วก็ก่อนระวังตัวนะ
มีเหมือนเขาใหญ่
โอ้ตายขึ้นพอดีจะขั้นเจอคุณ
ไม่เลี้ยวเสียงเหรอครับปู่
นางนักเนาะ พรุ่งนี้แต่งตัวให้สวยหน่อยนะ เพราะถือว่าตัวหน้าเนี่ย ถ้าผู้ใดประผ่านนะพรุ่งนี้ไม่ได้ติ๊บเข้าใจไหมติ๊บ
ครับปู่
เต้นให้งามพ่อใช้กระโปรงบานพ่อ
มันจะว่าไงครูปุ่นบ่ปู่
แต่ว่ายาวจะปากบานเด้อเอากระโปรงบาน เข้าใจไหม
ครับปู่
ต้องแต่งตัวให้ชัดสวย ให้เขาหน้าเขาตาเข้าใจไหม ว่ามันแต่งคืออะไรตู้คืบตืบคืบคือให้เราโงกเข่าเด้ ต้องให้มันมือถือขันได้ไหม ใครกระโปรงงามๆแล้วเหมือน รับแขกรับคนหูจักวะ เพราะว่าเป็นวันสำคัญองค์ปู่ใหญ่ก็ไป มือองค์ปู่ใหญ่อยู่หันเนาะ ถ้างั้นแม่ครูคงไม่ได้เนาะ
ครับปู่
เพราะว่ามือองค์ปู่ใหญ่อยู่หันเด้อเด้อเป็นเจ้าคือเจ้าทั้งเจ้าบ้านเจ้าช่องเพิ่งรักษาไว้ตั้งนานแล้วให้แม่ครูนี่แหละ ลูกคิดลูกหาของเธอว่างี้เลย
ครับ
จะได้ตั้งฐานให้ท่านอยู่นะ
ครับ
บอกแม่ครูด้วย
ครับปู่
คือได้คือดอก เอ้าอีนั่งหนักหน่อยว่าเป็นไง
ยิ้มค่ะ
ยิ้มคารวะสะสมบุญน้ำปู่ครับ
อันนี้ยืมขอสะสมข้างบุญไปเรื่อยๆเอาดื้อดื้อดื้อมาดื้อขึ้นกันเบิ่งเงื่อนกันไป
ครับปู่
จะห้องแห้งอะไรเรื่องมืออื่นนะรำคาญ
ห้ามโอ้ย
รำคาญยืมมือ
อย่าว่าโอ้
ยืมห้องแห้งมา พ่อตกใจยืม
ไม่บอกทำไมจ้ะปู่
หากันเสียนางดูโต๊ะโต๊ะหุ่นแล้วเรื่องมา
ห้องจนลำโพงใหม่อะปู่
มันเป็นจังไงนะยืมมาว่าธรรมดายืม เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เดี๋ยวพ่อกับมือรางวัลให้มากันเนาะ
ครับปู่
ให้มือนี่รวบเนาะถือว่าพ่อเราอยากหักได้เอื้องแต่มุ่ง
ครับ
เอาก็คือดื่มพ่อกับให้ชื่อผ่าไปดื่มไป
15มันบ่ปู่
เอาชื่อผ่าก็ดื่มไป
สาธุสาธุครับปู่
โอเคเนาะจัดให้มันได้นะไม่ได้ห้ามยอมนะ
ครับ ครับปู่
ลืมจัดไปจัดไปอย่าให้
ครับปู่สาธุสาธุครับ
โอเคตกข่าวนะ
ครับ
นะถึงว่าติ้วหนาแป๊บเดียวบอกคือใจจัดไปอะไรอะไร
มา
ของใครนะ
แม่ลูกพ่อ
อ่ะอีนักปัทมามาแล้วบอก
จ้า
มาช้าดีกว่าไม่มานะอีพ่อนะอีนักปัทมาวาไรตี้พรุ่งนี้ต้องทำตัวให้ดีนะ
จ้าพ่อ
ทำตัวให้เป็นเด็กน่ารักไง เข้าใจไหมใส่กระโปรงสวยๆให้พ่อดูหน่อยเด้อ
จ้า
โอ้เด็กนี่ข่าวว่าคือเป็นแม่เจ้าสาวว่ะคือ เออคือดูนะโอเคผ่านเนาะ
ครับไปซื้อ
จ้าพ่อ
ได้ขอให้อีนางปัทมา บารมีมือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆรวยๆนะลูกนะ
จ้า
อาจจะเริ่มเขาใครอีก
ของลูกลาครับ
เออบักใช่ละพอเอาก็คือมือเอื้อนบ่
ครับ
เป็นพ่อเขาบ่คือ
ครับ
มันจะเป็นพ่อ เป็นคนยืมก็พอ
ครับ
เป็นคนดูแลงานเข้าใจไหมโอเคไหมลูกนะ
ครับ ครับพ่อ
เออผูกแขนให้แม่ครูหน่อยนะพรุ่งนี้นะ
ครับ
เออทำใบขีก็ดีนะ
สิบ
นะ ทำใบขีเป็นไหม
เป็น
เธอทำเองที่ไหนเนาะ
ปู่ ผมเอาเหล้ามาฝากปู่ด้วย
โอเคได้ลูกได้เดี๋ยวเอาเข้ามาว่าดีเดี๋ยว พ่อดีเลยเนาะ เออพ่อถือไปกินจุลูกจักหน่อยเบาแล้วก็ลงไปเลยเนาะ เออจะให้ลูกได้ได้โชคได้ราบได้โชคได้มั่งพ่อได้เคยได้สั่งแล้วลูกเด้อ เออบอกใช่แต่พ่อก็ไปดูแลงานให้หน่อยเนาะไม่เป็นไรพ่อให้รางวัลแม่ครูไม่มีใครว่าหรอก ไม่เป็นไรเออ ดีมากดีมาก ผ่านผ่านผ่านเด้อ
หมดแล้ว
เมื่อแล้วบอก
ว่า
เออ เมื่อแล้วแต่ว่ามันบ่เหมือนคนหันนี่ละแต่ขอโชคขอลาภแต่ว่ามึงจางนี่จังเลย
ถ้าพี่จะปู
เออว่าถือว่ามือว่าเออ อันนี้นอทอพัฒนานามสกุลนาคข้ามร่วมบุญสะสมทางบุญไป1,200
พวกมันก็รู้เลย รู้อยู่
บาท
มีติ๊บ
ขอให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมายมีติ๊กมีตาปูบอกโอ้ข้างล่างเนาะพวงมาลัยใช้พวงมาลัยเก้าพวงเนาะโอเคพร้อมกับให้บัตรเสียอีก1,000
จ้า จ้าปู
บาทบอก
100ครับผม
ว่าที่เกินเนาะ
มาจะซื้อ
เดี๋ยวมันจะหมด
เออวัน1,000เนาะมากน้อย1,000อันนี้1,000ไป
1,000
คนละ 1,000
1,000 ละ
รู้พัน
บัตรเสียอีกก็1,000เนาะ
ครับปู
นี่แหละคือคำว่าพันเข้าใจว่าได้ปึกละ
ครับ
หนึ่งม้วน
นั่ง นั่งก็กอกับพันนึง นี่หาคนละพันไปถึงมาพัน
ครับปู
จ้าปู
คนละพันโอเค ขอให้อึ้งนั่งพัฒนามือโฉกมือหลังมือโฉกมือหมันแล้วลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองระมาเฮงๆรวยๆได้มีเงินพันเงินหมื่นเงินร้อยเงินแสนเงินล้านนะลูกนะ มาบ้าง
อันนี้จะบวชจะปูขอให้
จะบวชบ่
ราบรื่นไปด้วยดีจะปู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบวชก็ต้องนะโมเป็นเด้อลูกเด้อ หัดท่องนะโมนายนรินทร์ท่าเอียงท่า
ป้าดีจะปู
ดีหรือไง
เขียนจิตจะปู
ว่าท่าดาว่าค่ะ ป้องช่วยไงขอ
ดี
ดีจังไรว่าไม่เฉลยไม่ใช่ฉลาดครับ ไม่เอียงไม่เออ
เอง
ท่าด่าว่าฉันดื่ม
ครับปู
ผู้ใดอาจจะว่าท่าด่าเหมือนว่าท่าดี
เขียนดีจะพูด
ท่าดีดอดึกเธออีเข้าใจไหมนักเรียน ท่าดอดึก แล้วก็ไม่เอกแล้วก็สระอาเขาเรียกว่าด่านะลูกนะ
เขียนฟ้าวจะปู่
เขียนว่าท่าด่าเนาะโอ้ยจะถือบวชกับพลิกหน้าพลิกหลังเราโอ้ อ่างนั่ง ดีนะถ้าเป็นปู่ตาที่ตรวจสอบเขา นายนะลืมท่าดื้อชื่อเล่นชื่อโอ๊ตเหรอ
จ้าปู่ ชื่อเอส
โอ๊ตชาโอบอกอย่างนี้เอดนี่นะ
ชื่อเอสจ้าปู่
โอ๊ตเอดเขาใช้สระเอดของตัวอันนี้ใช้สระเอดตัว
เอสจ้าปู่เอส เอสจ้า
เอ็ดกับว่าเอ็ดแต่ว่าเอ็ด เอสเอส
ปูคือปองแบบปู
โอ้ยปองว่าจะดูเรายืมพัดปองว่าปองนี่ว่าได้บอกเลยคนถือดอกแค่ว่าหลาย ว่าได้ยืมต้องเข้าไปพันได้2 ปี 3 ปีดอกแค่ว่าหลายเขา ปองว่าจะดูเราไม่จะดูการแต่มันเปิด บอกให้กับบอกดื้อ
ครับปู
จะบวชขอให้ผ่านอันอย่าง
ผ่านไปด้วยดีจ้ะปู่
ใจไปด้วยหรือให้ผ่านอีหยัง
ไป
รู้ร่วงให้ผ่านรู้ร่วงบ่
จ้า
เออรู้เรื่อง
จ้าร่วงไปด้วยดีจ้ะปู่
โอ้ จะปวดหัวน้ำผู้เขียนเอาไปวันที่ก็ได้
เขียนเปล่าจ้ะปู่
ให้ผ่านอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่าง จะขอบวชใช่ไหมลูกนายนะลืม
จ้า
ถ้าดื้อขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเด้อถึงได้บ่ดับบ่ดื้อก็ให้ผ่านพ้นไปกับปีเก่า ปีใหม่แล้วคิดใหม่ทำใหม่คิดดีทำดีบารมีจะได้เกิดนะลูกนะ ขอให้ง่ายนักดึงท่าดือมือโชคมือราบมือโชคมือไม้ให้มือสุขภาพแข็งแรงตั้งใจปฏิบัติถึงปฏิบัติธรรมนะลูกนะจะเดินจะเริ่ม ผ่าน ไม่เขาผู้ใดว่า
นางพจนีจ้ะปู่
นางพจนีนามสกุลบุญมาพร้อมครอบครัวพวงมาลัย9พวงขอถวายองค์ปู่ตา523เอามาให้ยัง23
จ้าปู่
บาท ว่าขานชงมากเลย
หนูน่า
23 บาท เป็นนะคือบ่ใช้เก่าคือ
ใส่90 ติปู
หน่อยเจ้า
เราต้องใช้เก่าคือไปตัวมันก็คือร่องตัวเนาะ
ครับปู
ให้นางพจนีบุญมามือโชคมือราบมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาเฮงๆแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะเริญจะเริญ นั่นแหละเข้าใจโอเค ผ่านมาเร็วๆ
อันนี้จ้าปู่นางกุลวรา
นางกุมวราบอกไปคือเขาพวงมาลัย199ว่ะ
นี่จ้าปู่ พวงมาลัย90 พวงจ้าปู่
คือว่า99 มาให้มือเก่าคือว่าเก่าเก่าหรือพอว่าเอาไปหลายตัวเนาะ
จ้าจ้า
ว่าคนเราหรอกเนาะ
เก่าก็มีติปู
ว่ามีเด็กจังไหนยืมแล้ววงครับ นางกุลวราวงจำปาขอถวายพวงมาลัยอีกพ่อ90 พวงโอเคผ่านนะลูกนะ ขอให้นางกุลวรามือโชคมือราบมือโชคมือว่านสุขภาพแข็งแรงขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาหึงๆแล้วก็รวยๆอ้าว พวงมาหลอกพวงมาได้ ทักการะกราบไหว้ชื่อไผ่ชื่อว่านะลูกนะ อันนี้นางวิไรวันกองก่อย กับนายเอกชัยพวงหูงามขอร่วมบุญ100 บาท โอ้พันหนึ่งรู้ตัวอัน เอาพันคือบ่มีใบพันคือใบร้อยห้าว่าพันหนึ่งเนี่ยมันจะใบร้อย
ว่า พันเอาก็บ่
โอ้ของพอบ่พันตรงนั้นเนาะมันก็ มันก็เงินใบเป็นใบคันว่าพันก็ถวายเป็นพันเด้อจะถวายเป็นใบร้อยเขาเว้ย ขอทุนหน่อยค่ะปู่ปู่น่ะเรื่องพระนางว่าถวายพันหนึ่งมาดูเรื่อง
ครับปู
มันจะใบร้อยนะเรื่องมันก็ใบละพันมันจะใบหรือใบ
ครับปู
บ่มีจ้ะปู่แม่ครูบ่ให้จักใบเลย
ครับ
บ่มีก็คือว่าได้หรอกเลขเบอร์มือมันเป็นจังไง มันค่าอยากอ่อนนะเรื่อง ถ้ามือใบละพันก็คือรู้ร่วงไปด้วยดี อันนี้ให้นางเขียนมาพันว่าทางเมื่อรู้ยังไงมันไม่อร่อย แม่บอก มันเป็นเขามือใบละพันนะเรื่อง เขามือใบละพันมามันได้หรอกว่ะ
จ้ะปู่
คำเรื่อง เรื่อง ได้จังถามตัวตรงเลย
เฮ้ย สามตัวตรงได้ป่ะปู
บังลูกแกบัง คักแน่บ่
ตัวไหนนะครับ
290
290สามตัวตรงได้ป่ะปู
บ่เกินบ่เอิ่ม ใครบ่เอิ่มก็ได้คือบ่ได้พวกคือได้
ครับ
จะคือกรรมจะคือว่าอย่างกระดอกกระเดือก
ก่อน
ให้แล้วก็แล้วเนาะ เงินพันแรกเงินหมื่นน่ะแม่บ่เคยเอ่ย ว่าคือ ขาล่วงคนล่วงขนาดนั้นบ่
ที่จริงบ่ได้กดเงินมาจากปู่
เอาเงินถวาย FC ให้ FC แล้วป่ะปู
มือคิดโอนได้หรือดอก
สิโอนได้อยู่ สิโอนได้อยู่
จะหาว่าเนี่ยมันนั่นเดี๋ยวไปขออ่านนะขอ นอนยืมเนาะ
ครับปู
ทุกมือเขามีระบบนี่
ครับ
ระบบจึ้มกึ้มกึ้มบ่คือเก่าเด้อ
สแกน
เออ
ไปใช้มาใช้สะดวกง่ายเงินก็เดินทางมาเร็วมันบ่ได้ยากคือคนงานเด้อ เนาะ
ครับ
ขอให้นางกก่อนก็บอกคือมือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะถูกข่าวพระหึงๆแล้วก็รวยๆด้วยหัว18แล้วก็19นะ
นั่นล่ะ
นี่คืออีพอว่าถึงก็ใช่เราหรือ
จ้าปู่
จ้ะปู่
18กับ 19เนาะโอเค
ครับปู
จ้ะ
18 19
ใช่ละเอาขึ้นมาเด้อ
อ้าวเงินใบพันอยู่ไสล่ะ
อยู่ไสล่ะ
ว่าให้ยืมเลย
นั่นเด้
ว่าให้ผู้ใดยืมนี่แหละ
แม่นบ่วะ อยู่ต่อหน้าเจ้าของ
เออ นี่เพื่อความว่าช่วงเรื่องนี่แหละใช้กระเป๋าเจ้าของเฉยถ้าเบิ่งทำไม นั่นก็ต้องประท้วงจะกินก้อยก็ต้องประท้วง ลืมเป็นป้าจังถึกกระโดดไปลืม เออนั่นก็ไปขี่ลืมเนาะ หมดยัง
หมดแล้วจ้ะปู่
เออเมื่อแต่เนาะอ้าวมือนี่เป็นมือครั้งวันดีวันที่5 มกราคม 2566
ฮัลโหลครับแม่
เออพรุ่งนี้เป็นวันเกิดของแม่ครูอายุ15
อันนี้ยิ้มกำลังแว
ปีแล้วนะ
ครับ
พ่อจะเพิ่มอายุให้แม่ครู
มา อยู่หอครับ
ปีเก่าผ่านไปปีใหม่มาเรื่อยขอให้สุขภาพแม่ครู
ครับว่าจั่งใดครับ
เออสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกเด้อ
โอ เอกำลังไปครับ
ขอให้เงินไหลนองขอให้ทองไหลมาขอให้บารมีสูงขึ้นสูงขึ้น
ครับ ครับผม เอกำลังไป ครับผมครับผม
ขอให้เป็นสะพานบุญให้ลูกให้ร้าน ตราบเท่านิรันดร์แล้วก็พ่อขอต่ออายุให้แม่ครู ถูกชั้นวันเกิดแค่19 ปี
19 ปี
19 ปีเพิ่มอีก19 ปี เนาะแม่ครู50เพิ่มอีก19
ครับปู
ปี ขอให้ลูกร้านเออจงช่วยกันร่วมอวยพรเนาะ
ปู ปู
เออได้แล้วได้แล้วเนาะ เป็นสิริมงคลนะลูกนะ
ครับปู
เออเจริญเจริญอ่ะองค์ปู่ท่าน
น้ำมะพร้าวจ้ะปู่
บ้างอ่ะ อ้าวลืมกินน้ำบักพร้าวลืม
ครับปู
ป้าไปกินจุ๊บลืม
ปูยังมาแล้วอยู่นะ
โอ้จะเห็นขาเนี่ยก็ดอกก็เรียกขนาดว่าขาไม่ได้ให้ตั้งว่าโดนผู้เฮ็ดก็เฮ็ดขา ค่ะ จะไปเฮ็ดเอาหรอกไป เอาว่างใช้เสียงครับไปยืมไปจะไปช่วยเอาค่ะ
ครับปู
เออคือเก่าคือเก่า
ต่อต่อ
อร่อยไหมเนาะ เอออาทางเหนือเด้อลูกเด้อจะเริ่มทุกผู้ทุกคนร่ำร่ำรวยขอให้ถูกหวยทุกคนนะลูกนะเจริญเจริญ
สาธุสาธุครับปู
มีเหล้าไหเด้อปู่เด้อ ไปตัดตำทรายไปละเขา หลวม
โอ้ยยังมายังเราให้ แต่เรามากินเล่นมา
ตัวเลขโซ่ไป
ค่ะก็ขอสวัสดี FC อีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะช่วงเช้าๆค่ะ ของวันที่5 มกราคม 2566เนาะค่ะ ค่ะก็จะรวบรัดตัดตอนเนาะค่ะเพราะว่าจะได้ฟ้าวไป ซอยทีมงานเนาะค่ะเพราะว่าปู่อยากลาบเนาะค่ะอยากซอยจุค่ะทางช่องก็สิได้ฟ้าวไปเตรียมตัวค่ะ ค่ะค่าเครื่องบินค่ะ ของนางเอมมี่เนาะค่ะปู่ให้19แล้วก็ปู่ก็ได้วัดความดันให้นางเอมมี่ก็คือ18เนาะค่ะ แล้วก็ต่อมาก็คือนางกระต่ายเนาะค่ะ ได้ขึ้นขันคารวะปู่ค่ะ ก็คือปู่ให้ไปต่อทุนก็คือ 18 ต่อมาก็คือแตงโมก็ได้คารวะปู่ ปู่ก็ให้แตงโม 19 แล้วก็ต่อมาก็ยิ้ม ปู่ก็ให้ 15 เนาะค่ะ ก็อย่าลืมท้ายเงินนะคะ ท้ายเงินที่ปู่ให้เนาะค่ะ 290 ค่ะ 290 ค่ะ ปู่ก็เพิ่มอายุให้แม่ครูค่ะ จาก 50 เพิ่มขึ้นไปอีก 19 ปีค่ะ ฟังดีๆ พิจารณาคำเว้าคำจาของปู่เนาะค่ะ ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอให้สายบุญทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะ ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานค่ะ ค่ะ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมาดปรารถนาเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีค่ะ